มึงมาเล่น ซี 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 แต่มึงถึงเล่นลีวะอย่ากลายเป็นหันหลังไอ้เลวอะ
เงียบปาก
ไอ้หลิวเอ้ย
ไม่กล้าไม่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 ใจอ่ะไม่เอานี่วันดีๆมันเป็นวัน
กัน
คลิปขับซีนตึง
ดีๆเลย แต่เดี๋ยวเหมือนบางอย่างหายไป
ทางเลยครับ
กูเดินไม่ได้เอ้ยไม่ คุณลืมกุญแจบ้านและ shopping list อ่าลืม
ๆใช่
พยายามถามคนอื่นใกล้ๆว่าว่าคุณหาพวกหาไม่เจอ
Police station
หากุญแจ แล้วก็หาลิฟต์หาหาลิฟต์ซื้อของ
อ๋อ police station
แล้วไปซื้อของไอ้ยมุมไอ้มุมไอ้มุม อ่า เออรู้ไหมของผมหายเออลองที่ police station สิโอเค
อ่าฮะ
อ่าเออตำรวจตำรวจ police station police
You know เออ
what the fuck ร่องที่อาจจะที่ร่องที่อาจจะหรืออาจจะ ไม่เกี่ยวกับ shopping list ไอ้ก้า ร่องที่อาจจะไม่เกี่ยวกับ shopping list เดี๋ยวมันโคตรน่าสงสัยเลย เมื่อไหร่อ่ะ กูคงไม่เจออะไรแปลกๆใช่ไหมล่ะ
พูดหรือวิ่งวะ
วิ่งไม่ได้ กูเจอ shopping list แล้วอ่ะ เบื่อ
I have no clue จะไปลิฟต์ไหนเว กูถามคนไหนมีแต่ police station police station police station ไอ้บ้า
แล้ว police station อยู่ไหน
กูไม่รู้เนี่ยหาไม่เจอนี่เหรอเนี่ย police station มีมีรถตำรวจแต่ police police
อ่า where could I find my key แน่เลยอ่า shopping list
Hello.
โอเค เราคนนี้ดีกว่า Howdy
There I here on my some someone return them easily today.
นี่ไงไอ้คี ลองอ่าอ่าเช็ค police station เรื่อยๆเลย police station นั่นปะวะ
ตรงกูตรงกูตรงกูนี่ตรงกูนี่นี่
ไม่เห็นมึงอ่ะกระโดดดิ
เนี่ยใครกูเจออยู่นี่
เก็บเก็บเก็บเลย
หยิบแล้ว nice
เอาไม่เห็นติ๊กถูกเลย
เอามึงที่หยิบด้วยเหรอ เนี่ยตอนนั้น
อ่ามามามานี่มานี่มานี่ไปเอา shopping list กัน ช้อปปิ้งเหรอช้อปปิ้งได้ไหม ดูไปแล้วแต่สิ่งไหน ดูไปแล้วแต่สิ่งไหนนี่ไหน
อืม อืม
มันไม่มีร่างไหนเลยเราไม่มีร่างไหนเลย ฉันไม่เจออะไรกับ ช้อปปิ้ง list ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอา
ต้องทำที่อะไรอยากอยากรู้อะไรเงี้ย
อ่ะมาที่ของดีกว่านี่ว่ามันเป็นวันที่สดใสมากเลย มีบล็อกมาร์กใช่ไหมล่ะไม่ไม่มีใช่แน่นอน คุย เออเออซื้ออะไรดีอ่า Do you know where I could buy ของ
มา return to home
ที่นี่ที่ที่ที่ดี นี่เหรออ๋อนี่ไง
ใช่กด go home go home ไงอะ
อ้าวเมื่อคุณมีทุกอย่างแล้วกลับบ้าน
หาบ้านที่เป็นหลังคาสีแดง
เนี่ยมึงไม่เห็นอ่ะ อ่าดีทวินดีทวินอ๋ออยู่ระหว่าง
ไหนวะ
อยู่ระหว่าง เขาเรียกไง museum museum
นี่บ้านกูเหรอ
museum แปลว่าอะไรกลุ่ม
นี่บ้านกูเหรอ
ดาว อืมแต่ว่าบ้านนี้มันมีชั้นสองเขาตีชั้นสองพวก
กูไม่เคยเห็น
เชื่อละ เรากำลัง teleport เนี่ยนะก้าเรากำลังจะบอก
แม่งมาอยู่เตียงเดียวไอ้เหี้ย
เดินใกล้ใจไม่เลยหรอกใจเกเร
กูนอนบนพื้นกูนอนบนพื้นอุปาไปกูไม่ใช่เกเร
ก็ เอ้า เรื่องมึงเล่น รีวิวต้อง เรื่องยะ
อันนั้นเขาไม่ได้เช็ค
ชาชาตีราชาชาตี
โอเคชายตาตีเขาไม่ได้มันเตียงไอ้บ้าหรือ
อืม chapter สองเลยเหรอปุ๋ย หลังจากที่คุณไปเอากุญแจ shopping list นอกอาหารแล้วคุณได้กลับบ้านเพื่อทำอาหารเย็นที่สุดเรียบร้อยระหว่างที่คุณกำลังจะเริ่มทำอาหาร alarm ที่อ่าได้มีเสียงแจ้งเตือนขึ้นมา ในที่สถานการณ์ปกติข้างนอกคุณได้เห็นเวฟอ่าเวฟนี้ออกมา คุณได้ทำการวิ่งคุณได้ไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วคุณก็วิ่งออกไปจากนอกบ้านแล้วคุณก็ไปตามทุกคนไป บางคนได้หนีไปแล้วจากนูในการติดเอ่อในการติดเชื้อ คุณไม่มั่นใจว่าเขากำลังพาคุณไปไหนแต่ว่าคุณรู้สึกว่าแต่ว่าคุณรู้ว่าคุณรู้สึกไม่ดี Jesus
ย่องมาดิเกิดขึ้นวะ
นี่คือที่ที่นูพาคุณมา เดี๋ยวไอ้ใกล้ไหน เป็น security jail
หูกูขาดไอ้เหี้ย
เอ้าได้ว่าไงแดม คิดว่ามันถึงเวลาที่จะ เอ่อเจอเบรกแล้วนะออกจากคุกกันนะ หรือว่ากำแพงข้างล่างจะมีรูที่มึงสามารถที่จะหลุดออกไปได้อยู่อะออกออกจาก อย่าห่วงเลยมันไม่มีต้องเจอหรืออะไรน่ากลัวเลยฉัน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 สาบานกะออกมาดิ ออกมาจากเรือ
หูกูหายมันอยู่ไหนวะ
มึงออกมาจาก ออกมาดิออกมา เอ้าไอ้กะ ทำไมตัวมึงอะ
หูกูขาดไอ้สัตว์มึงต้องมาเหี้ย หูกูขาด
เลยเลยเลยดีจริงเลยดิเยก็ยิง ไอ้ว่าเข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 า ปั๊ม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 
แบบว่าบ
ว้าว จะเป็นอัพดีที่เป็นลิทุกวันเลย
นี่นะ นี่นะที่ที่มันตัดหาที่มันตัดหูกู
ตายได้ไงวะกะ
มึงคิดภาพอะว่าตัดหูกูเพื่อให้มันกูโดดได้อะ อ๊ะ อ๊ะ เกมการ์ด
พายุเจลาวาที่กูเห็นว่ามันเป็นเฮเซ่นะมึงต้องกระโดดเอาละมึงต้องกระโดดเอาต้องกระโดดเอา
กูขาด
ทำไมต้องไปคนละทางอยู่ด้วย เชื่อโคตรตึงอะกา เป็นอะไรที่ตึงมากเลย
ในคุกมีลาวาด้วยว้าว
นี่อะไรเนี่ย เชื่อเลยเปิดประตูนะ
How do I work open the door
ใช้ อ่าใช้ใช้ใช้ปุ่มบนพื้น เพื่อที่อ๋อเนี่ยหนึ่งสามสามเจ็ดต้องแอปมันต้องเพิ่มเลยจนกลายเป็นหนึ่งสามสามเจ็ดเลยจ้า อ่าเพิ่มหนึ่งพันก่อน
หนึ่งสาม หนึ่งสามสาม
กายะกายะกายะ อ๋อ มันไม่อ๋อต่างคนต้องทำกันเอง
หนึ่ง สามสาม
เฮียคือเกม multiplayer แต่แต่ละคนเอ้า
หนึ่งสาม
ก็ออกไปแล้วกูกลับไปไม่ได้
สามสามเจ็ดเจ็ดอ่ะ
มึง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 โง่คณิตเหรอมึงมึงมึงโง่คณิตเหรอ
ไม่หนึ่งสามสามเจ็ดอ่ะหนึ่งสามสามเจ็ดอ่ะ
เฮ้ยหนึ่งสามสามเจ็ดมึงมึงดูตรงตัวมึงมึงก็รู้เลย
ไหนวะ
ไม่ทันละ อะไรอ่ะ ก็ยังมีอะไรอยากเห็นอ่ะ นี่ทำไมจะเห็นละ โรงอาหารเจ็ดชื่อประตูเข้าใจเลยสัตว์
เก็บว่ากลัวจะลงเออแบบนี้ว่ามันมันดูไม่ได้เรียวไรเลยเงี้ย จะตก
ดูโปรเพย์เลยนะทุกคนดูโปรเพย์อยู่ฮะโปรเพย์อยู่
ทำไมกูกดซื้อมาไม่ได้อะตอนกูอยู่นี้
ไม่กดไม่ได้
เป็นไง
มันมันจะยากหน่อย โอ้ my god โปรเพย์อยู่กูมาได้แล้วครับโปรเพย์อยู่ มาเลย จ้ะ เนี่ยอุ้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 ยแล้วก็ที เหี้ย
แล้วก็ตก
ฮะ อย่าให้เห็นมึงตกจริงๆนะ
ก็ตก ก็ตก
เอ้าเอาวะแล้ว
คาคี
ไม่ขาขี่เลยนะไม่ขาขี่เลยนะกูเอากุญแจอะไรไหมเพื่อเราได้
ไม่มันเรายังไม่ได้คาคีไว้ต้องหาคาคีไว้ก่อน
The car น่าจะจอดอยู่ที่ front of the main gate แต่ว่าไม่มีใครสามารถออกไปจนกว่าเราจะหา key อ๋อต้องหากุญแจก่อน
ไหนบอกแล้วใช่กู ไม่หรอ
เป็นอะไร เปล่า มันต้องใช่แน่เลยอ่ะมันมันมันชี้บอกทางเราขนาดนี้เราก็ต้องไปแล้วเลยอะกะ
ที่เจอตังค์อยู่เหรอเนี่ย อยากจะได้
กะมาตรงทางชี้เลย
อุ้ยเอาคิมไม่ได้ล็อกก็ฟัก
ฮะไหนไหนไหน เก็บอาชีพเป็นปี
เห็นหูกูไหม ลงไป ขวาไป ขวาหัวโลก
เลยคุ้มอยู่คุ้มอยู่คุ้มอยู่ อะไรเว้ย พี่สาวคุณเอาพี่ที่ยากมากเลยครับพี่
โอ้กูตก
เฮ้ยตีตีผิดทาง
กูตก
อ๋อตกมันขึ้นมาได้เหรอไม่ตกว่าน่าจะตายเลย
มันกูตก
โคตรใหญ่เลยอ่ะ อ่าฮะหนีจากทาง รถตำรวจเพื่อที่จะไป chapter ต่อไป ยูเจ What the fuck? What the fuck?
กูโดนกินกูโดนปลาทองหมูกูต้องกระโดดยังไงเลยนะ
อ้าวคุณแจหายเหรอ
ไม่ไม่ต้องกระโดดใหม่ต้องกระโดดใหม่ มันเซฟตรงนู้น
อ๋อเหลือแต่นู่น กูรอมึงดีกว่าเผื่อมันไม่มาไปด้วยกันเพราะมันมันแรงกว่าไปต้องรอเพื่อนก่อน
เนี่ยหมุนได้ด้วย
โอ้ What the fuck? กูต้องมาให้ครบก่อนถึงจะ teleport ว่างั้น
อืมใช่